สวัสดีครับท่านผู้ชมกะมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เที่ยงมื้อนี้ คุณตาวิถีไทยก็พามาชมต้นไม้ สวยๆงามๆเนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่คือต้นอะไรหรือคุณตาวิถีไทย ดอกสีเหลืองๆนี่นะว่าซั่น นี่คือต้นดอกออกพรรษาท่านผู้ชมเอ้ย นี่มีสีชมพูด้วยเนาะมีสีชมพู ที่จริงดอกออกพรรษานี่มีหลายสีเด้สีขาวสีเหลืองสีชมพูเนาะ แล้วมีสีม่วงอีกนะ อันนี้สีม่วงสีม่วงอันนี้โมเมนต์สีชมพู <laughs> คุณตาวิถีไทยเว้าผิด <laughs> มาพูดถึง ต้นดอกออกพรรษานี่ คุณตาวิถีไทย ทำไมเขาถึงเรียกต้นดอกออกพรรษา มีคนถามและก็มียายคนหนึ่งท่านตอบว่า มีคนเขาเล่าว่า ต้นดอกออกพรรษานี่นะ เขาจะออกในช่วงที่ออกพรรษา ออกพรรษาเข้าพรรษานี่แหละช่วงนี้แหละ เขาถึงเรียกว่าต้นออกพรรษาต้นดอกออกพรรษา เข้าพรรษาออกพรรษาว่าง่ายๆไป คุณตาวิถีไทยก็เรียกตามเขามา บางทีก็เรียก ต้นดอกหงดอกหงอะไรนี่แหละนี่เพราะว่าเขามี ดอกคล้ายๆกับหงเห็นบ่นี่ท่านผู้ชม เหมือนกับหงเลยเด้นี่ งามเป็นตะแพง โดยเฉพาะช่อนี้เห็นไหมนี่ น่ารัก บางคนบอกว่า ปลูกดอกออกพรรษาสร้างรายได้ เพราะว่าอย่าง ต้นดอกออกพรรษานี่ เวลาที่เขาออกเป็น เม็ดเป็นอย่างนี้เนาะเป็นดอกเป็นเม็ดแล้วนี่มันสิหล่นลงหล่นแล้วก็ลูกๆของเขาก็สิเกิดใหม่เห็นบ่นี่เม็ดของเขาก็สิเกิดใหม่เต็มพื้นอยู่นี่ นี่คือต้นดอกออกพรรษาที่เมล็ดเขาเนาะของปีกายนี่ มันหล่นลงแล้วก็เกิดต้นใหม่ขึ้นมานะต้นใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วต้นเก่าก็ล้มลงไป แล้วก็อยู่ใต้ดินแล้วก็เกิดขึ้นมาใหม่เนาะป่งขึ้นมาใหม่ในช่วงที่ ฤดูต้นฤดูฝนขึ้นมานะต้นดอกออกพรรษา บางคนก็บอกว่าโอ้ ที่เขาเรียกต้นดอกออกพรรษาแบบนี้นี่เองเห็นว่า ก็เลยเข้าใจ แล้วบัดนี้เป็นไม้มงคลไหมต้นดอกออกพรรษานี่เป็นไม้มงคลแน่นอนท่านผู้ชมเพราะว่า ฟังแต่ชื่อดอกออกพรรษาพู้นนะ บานไปจนฮอดพู้นเนาะ ต้นดอกออกพรรษา และก็เป็นต้นไม้ประดับสวยงาม บางคนปลูกไว้เพื่อความสวยงามนะ ปลูกไว้เพื่อความสวยงาม แล้วมีบางคนบอกว่าดอกออกพรรษานี่กลิ่นมันสิหอมนะ เดี๋ยวขออนุญาตดมเบิ่งเนาะ มีกลิ่นหอมอ่อนๆ นะท่านผู้ชมเอ้ย กลิ่นหอมอ่อนๆ นะ นี่กลิ่นหอมอ่อนๆ ทีนี้พอมันหลายอันหลายอันเนาะ มันก็สิตลบอบอวลไปด้วยกลิ่นหอมของดอกออกพรรษาอันนี้ว่าเถาะไป แล้วยังเป็นต้นไม้ฟอกอากาศนะ เฮ็ดจั่งใดจั่งว่าเป็นต้นไม้ฟอกอากาศ เพราะว่าต้นดอกออกพรรษานี้ หรือว่าจะเป็นต้นไม้ชนิดอื่นๆ ก็ตาม เขาจะมีคุณสมบัติในการคลายออกซิเจนนะ คลายออกซิเจนออกในเวลากลางวัน ก็คลายออกซิเจนออกทางใบ เวลาที่เฮาอยู่ใกล้ๆ ต้นไม้นี่ เฮาก็สิรู้สึกสดชื่นนะ รู้สึกสดชื่น มีแฮง เพราะว่าเขามีออกซิเจนคลายออกมา เห็นไหม คลายออกมาทางใบ บ่ว่าสิเป็นกวักพระพรหมอันนี้เนาะ แล้วก็ต้นอื่นๆ หรือว่าว่าน นี่ว่านไอ เขาเรียกอะไรตัวนี้เนี่ย สวยงาม และก็เป็นต้นไม้ที่คลายออกซิเจนออก แต่ว่าเวลากลางคืนนะ คลายคาร์บอนไดออกไซด์ออกนะ ไม่เหมาะอย่างยิ่งที่จะอยู่ใกล้ต้นไม้ในเวลากลางคืน มาบัดนี้ ต้นดอกออกพรรษายังเป็นต้นไม้แห่งการเรียนรู้ คุณครูนะ คุณครูบางท่าน หรือหลายๆ ท่าน เอาต้นดอกออกพรรษาอันนี้นะ มาเป็นบทเรียน มาให้นักเรียนได้เรียน ได้วาด ได้ระบายสีเนาะ ได้ระบายสี บางคนบอกว่า ครูยกเอาต้นดอกออกพรรษาอันนี้เข้ามาแล้วก็บอกว่า ลูกๆ นักเรียน วันนี้ครูจะให้พวกเธอวาดและระบายสีต้นดอกออกพรรษานะ ว่าซั่น นักเรียนนี่มักขนาด เพราะว่าเป็นวิชาที่ชอบวาดเขียนนี่นะ เป็นวิชาที่ชอบมากๆ ส่วนใหญ่แล้ว เด็กๆนะในกระเป๋านักเรียนนี่สิเต็มไปด้วยสีดินสอสีหรือว่าดินสอแล้วก็แท่งสีต่างๆเนาะ เพื่อที่สิเอามา วาดมาเขียนในวิชานี้ว่าอันเถาะไปในวิชานี้ มีคุณยายท่านหนึ่ง คุณตาวิถีไทย เข้าไปเบิ่งใน YouTube เราตัดเอานี่ชึบ ชึบแล้วก็ไปขายในตลาดแล้วว่ามัดละ10 บาท ขายดีขนาดแล้ววะคนเอาไปไหว้พระ ช่วงออกพรรษานี่คนเอาไปไหว้พระ ผีเสื้อก็มาบินเล่นๆนำคุณตาวิถีไทยได้คุณนะผีเสื้อตัวเล็กๆนี่เนาะ บัดนี้ ในระดับมหาลัย นักศึกษา ก็เอาไปศึกษาค้นคว้าครูอาจารย์แล้วนี่ต้องเรียกอาจารย์ อาจารย์ก็มอบหมายภารกิจให้นักศึกษานี่ไปสืบค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับต้นดอกออกพรรษาดูซิว่า มี ประวัติความเป็นมาอย่างไรพวกเธอไปหามาสิ ต้นดอกออกพรรษานี่ ถ้าใครหาข้อมูลได้ครบถ้วนละเอียดนะ ก็จะได้คะแนนเยอะ นะได้คะแนนเยอะ เพราะว่าอย่าง เพราะว่าต้นดอกออกพรรษานี่ต้องมีที่มาที่ไปนะ เป็นต้นไม้พื้นถิ่นของประเทศใดของประเทศไทยหรือของต่างประเทศนะ แล้วก็ถ้าหากว่าเป็นของต่างประเทศนี่ มีชื่อภาษาอังกฤษว่าอะไรเนาะมีชื่อภาษาอังกฤษว่าอะไร หามาข้อมูล วิธีการเพาะปลูกนี่ลูกของเขานี่เต็มอยู่นี่แม่นเบิดนี่ วิธีการขยายพันธุ์ วิธีการนำไปใช้ประโยชน์คือว่าปลูกเอาไปขายนี่แหละว่าง่ายๆไป ปลูกเอาไปขาย ในลำดับต่อมา นอกจากนั้น ต้นไม้ ต้นไอ้ดอกออกพรรษานี่ยังเป็นต้นไม้แห่งการสร้างรายได้เป็นต้นไม้เศรษฐกิจ เพราะว่าปลูกแล้วก็เอาไปขายได้ซะเอาไปขาย ยายเนี่ยเราไปขายตลาดหรือใครที่ อยากได้ก็ search เข้าไปทางอินเทอร์เน็ตก็จะมีคนโพสต์ขายนะ โพสต์ขายต้นดอกออกพรรษาอันนี้ ขาย มีราคาได้เพิ่นนี่ มีคุณค่ามีราคาบ่แม่นต้นไม้กระเรวกระราด ปฏิโททิโท และยังเป็นต้นไม้แห่งการขอบคุณอีกนะ หลายๆคน พอไปเยี่ยมญาติผู้ใหญ่ เอาต้นดอกออกพรรษาไปเยี่ยม ไปฝากไปต้อน ผมเห็นคุณยายชอบต้นไม้มงคล ผมก็เลยซื้อต้นดอกออกพรรษา ในช่วงเข้าพรรษานี่ มาฝากคุณยายว่าซั่น เอามาปลูก ยายลาวมักขนาด สีเหลืองๆ นี่ ต้นหยังก็ตามถ้าเป็นสีเหลืองๆ นี่ ยิ่งต้นดอกออกพรรษานี่แฮ่งเข้าแก๊ปลาวเลย
ต้นดอกออกพรรษา มีความสวยสดงดงาม สีเหลืองเป็นสีธรรมะ ตัดกับสีเขียวเป็นสีธรรมชาติอีก โอ้ มันสวยมาก เป็นไม้มงคลหลานเอ้ย
ว่าซั่น ปัดทิโธ ยายเรา ขอบน้ำใจมากๆ ที่อุตส่าห์เอาต้นไม้มาฝากยาย ปัดทิโธ ทิโธ เอาละ สำหรับมื้อนี้ ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ให้เป็นเศรษฐีมื้อฮุ่งมื้อหน้า นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน ให้ได้แก้วแหวนมณีโชติ เดินทางไปไสมาไสใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาล ปกป้องคุ้มครองท่าน และก็ญาติสนิทมิตรสหายของท่าน ให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด-19 และก็สัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้าย สำหรับพระเอกของเรื่องในเที่ยงวันนี้ก็คือ ต้นดอกออกพรรษา ไม้มงคล ไม้ประดับสวยงาม ไม้แห่งการเรียนรู้ ไม้เศรษฐกิจและสร้างรายได้ ไม้แห่งการขอบคุณครับ ท่านผู้ชม